2ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada 12.12 นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
ครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่ 12-14 ธันวาคมนี้ครับ
เยอะมากครับ ครับผม
แต่ละ
ใจค่ะชอบอย่างเราเลยไหมคะ
โอ้โหถูกใจมากครับ นี่คนนี้
โดนใจมากครับ
อั้นมาหลายเดือนครับ <laughs> คือกะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้ครับ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับสองคนเลย
อืม
จริงๆ ตอนนี้ก็
หูฟัง
อยากได้หูฟังครับเพราะว่าหูฟังแบตเสื่อม
อืม
ไปครับ
ครับ
แล้วก็ PS5
อืม
<laughs> อยากได้
เหมือนจะมีคนซื้อให้
ที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืม
อืมจริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดเยอะหน่อยก็คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืม ครับ
ก็มีในใจแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ก็มีครับของผมก็
ครับ
ดูพวกแบบ ครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
เออ ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
อืม
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากโปรแคมเปญดีๆเออพี่วิน
น้องวินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยเวลาเห็น
ครับ
อืม
จริงๆ คือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว recommend มาอยู่แล้วครับว่าแบบ
ครับ อืม
เราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับกดอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ Lazada 12.12 Grand Sale นะครับ 12-14 ธันวาคมนี้เรามี โปรโมชั่นมากมายครับมีคูปองส่วนลดมี
ใช่ครับ
cashback มีคูปองส่งฟรียังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ท้ายปีเทศกาลเนาะใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ
อ่า
เราก็จะมีไลฟ์ด้วยนะคะตั้งแต่3ทุ่มนะคะ
ครับ ครับ
ที่เดียวเท่านั้นก็คือ LazLive ที่ Lazada
อ่า
นะคะเราก็มีเชิญ ศิลปินที่เป็นที่นิยมมากตอนนี้นะคะ
อ่า
อย่างเช่นปอร์เช่จักกี้นะคะ
ครับผม
นิวทิติภูมินะคะค่ะ
นะฮะมีป๊อตเข้าตังด้วยนะครับผมนะก็คือ3
ใช่แล้วก็มีปอร์เช่ตังด้วย
ทุ่มของวันที่ 12 ธันวาก็คือมาดูไลฟ์กันได้นะฮะ
12 ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ 2ชั่วโมงเต็มอิ่มเลยค่ะกับความสุขนะคะ นอกจากนี้นะคะไม่ใช่สนุกอย่างเดียว
ครับ อ่า
ยังสามารถลุ้นรับทองคำกว่า 12 บาท
โอ้โหอยากได้มากครับผมเดี๋ยวผมต้องรอดูไลฟ์ในวันนั้นเลย
นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมนะนอกจากนี้วันนี้คือหลังจากการแถลงข่าวใช่ไหมคุณอุ้ม
ค่ะ ค่ะ วันนี้พิเศษสุดก็คือว่าคิดว่าทุกคนคงรอคอยนะคะก็คือหนุ่มฮอตนะคะ
ครับ
มีการ fan meet Exclusive Fan Meet Party วันนี้นะคะกับไบรท์วินค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะฮะก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆวันนี้นะจะมี Bright Win Heart to Heart Exclusive Party ด้วยนะฮะยังไงวิสื่อมวลชนนะรวมถึงแฟนๆว่าตอนนี้รอคอยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาล่ะนี่ถือว่าเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่จริงนะฮะ Lazada 12 12 Grand Sale ส่งท้ายปีนะความพิเศษเยอะแยะมากมายส่วนลดกันแบบจุกๆนะฮะดังนั้นแล้วรอกันได้เลยนะสำหรับนักช็อปจากทั่วประเทศนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ 12 ส่งท้ายปี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณอุ้มมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ครับวันนี้คูปองมีคูปองมูลค่า
ับ
1,212 บาทนะครับเก็บได้แต่วันนี้ไปถึงวันที่ 14 เลยก็เก็บเรื่อยๆไปถึง 12 ปุ๊บเราจะได้เป็นลดกัน
ครับผม
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นเขายังไม่พอนะครับเขายังมีลด 10%ถ้าซื้อสินค้าใน LazMall ด้วยครับผมใช่เรียกว่าคุ้มมากจริงครับ
เป็น cashback ครับ
ครับผม cashback อันนี้ดีมากนะคือซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
cashback ครับผม
10% ได้เงินคืนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทีนี้ถามนิดนึง
กับ 2นะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์นะครับแล้วก็ผู้คุณก็เลือก choice กันมาผมนับ1 2 3ยกพร้อมกัน นะโดยคำถามก็จะเป็นคำถามง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมติคุณสองคนเนี่ยนะครับช้อปปิ้งนะครับบน Lazada เนี่ยนะครับ
ครับ
เลือกสินค้าแบบไหนอย่างนี้
อืม
จะมี choice อยู่2 choice
ได้ครับ
ดูซิว่าเขาสองคนนี้นะฮะจะรู้ใจกันมากน้อยขนาดไหนนะครับคุณพร้อมไหมครับ
ได้เลย พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค ข้อแรกนะครับ เป็นของไบรท์นะฮะแต่วินต้องตอบด้วยนะ
อ่าคือเป็นแบบว่าผมตอบให้วินทายผมใช่ไหมหรือ
อ่าได้
แล้วก็ใช่ทั้งคู่ยกพร้อมกัน
ว่า ได้โอเคโอเค
ว่าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรแล้ววินต้องทายว่าไบรท์จะเลือกอะไรอย่าง
ได้ครับ
ได้ครับ
นี้เป็นต้นนะครับ
ได้เลยครับ
อันที่หนึ่งนะครับ item ที่ไบรท์ช็อปบ่อยที่สุดคืออะไร ระหว่าง 1รองเท้า 2กระเป๋า 1รองเท้าหรือว่า2กระเป๋านะครับ1 2 3ยกครับ เรียบร้อยเฮ้ย ถูกรองเท้า
ครับผม
ถามคุณก่อนทำไมถึงคิดว่าไบรท์ซื้อรองเท้าบ่อยสุด
รองเท้าเขาเยอะแล้วเขาเป็นคนชอบรองเท้าครับก็เลยคิดว่าเขาน่าจะแบบว่า เลือกรองเท้า
ใช่เป็นคนจริงๆเป็นคนไม่ค่อยซื้อกระเป๋าครับกระเป๋ามีไม่เยอะแต่รองเท้านี่จะเข้าไปช็อปบ่อยมากมัน
ยังไงครับ
ก็จะเลือกรองเท้าเยอะกว่าครับ
สไตล์ของรองเท้าที่ไบรท์ชอบเนี่ยชอบรองเท้าแบบ
ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบว่าผ้าใบ หุ้มข้อ
sneaker
sneaker อะไรเงี้ยครับจะเป็นพวกอย่างนั้นครับ
ครับผมอ่ะโอเคข้อแรกถือว่ารู้ใจกันใช้ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า <laughs> คุณเนี่ยจะรู้ใจเขาหรือเปล่าเขารู้ใจคุณไปแล้วนะฮะ
ได้
มา
กดดันเลย
item ที่วินนะครับช็อปบ่อยที่สุดคือ 1. น้ำหอม 2. สกินแคร์ถ้าพร้อมไหมครับ
โอ้โหผมยังไม่รู้เลย
1 2 3ยกครับ เฮ้ยถูกต้อง เฮ้ยน้ำหอม อ่ะยังไงทำไมคุณถึงคิดว่าเขาน่าจะชอบน้ำหอมบ่อยที่สุด
อืม ผมรู้สึกว่า คือน้ำหอมไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าน้องน้องไม่น้องผิวดีอยู่แล้วน้องน้องไม่ค่อยได้แบบน่าจะไม่ได้ต้องซีเรียสเรื่อง skincare เท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าน้องน่าจะได้ซื้อน้ำหอมมากกว่าครับ
อ๋อคือผิวดีไม่น่าจะต้องบำรุงอะไรเยอะ
อืม อืม ผมเห็นเขาแบบบางวันแบบว่าออกมาแบบดูเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงก็หน้าใสแต่นอนน้อยนอนเยอะเมื่อวานทำงานดึกก็ยังหน้าใสทุกวันเลยครับ
เป็นคนที่แบบเป็นผิวละเอียดนะ
อืม ผิวดีใช่ผิวดี
โชคดีมากยังไงน้ำหอมจริงหรือเปล่าครับ
ครับก็จริงๆถ้าให้เลือกระหว่างสองอย่างนี้ก็คงเป็นน้ำหอมแหละครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบน้ำหอมบ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วครับผม
พี่วิน อ๋อ แต่ว่าถ้าเลือกคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหอมน้ำหอมแบบสไตล์วินเนี่ยคือต้องกลิ่นแบบไหนแบบสดชื่นหรือว่า
น้ำหอมมากกว่า
หวานหวานหรือว่ายังไง
กลิ่นหอมอะครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมใช่ครับน้ำหอมมันก็ต้องกลิ่นหอมอยู่แล้ว อะไรก็ได้ที่ขอว่าหอม
อ่าใช่ครับ
ลองดมแล้วก็ถูกใจเลยแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
ครับ
ครับผมนะเอาล่ะอ่ะข้อ3กันบ้างนะตอนนี้ยังไม่ผิดกันเลยนะยังถูกกันนะอันนี้ไม่ใช่ของใครเป็นพิเศษแต่ว่าต้องแยกกันตอบนะ
ได้ครับโอเค
สองคนนี้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคิดว่าใครช็อปเก่งกว่ากัน
อ่า
1ไบรท์2วิน1 2 3ยกครับ เฮ้ยถูกต้อง เฮ้ยเจ๋ง ยังไงคุณนัดกันมาไม่ได้แอบดูสคริปต์ผมเปล่า
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดเลยครับ
ไม่ได้แอบดูสคริปต์ผมใช่ไหม
อันนี้ง่ายจริงๆอ่ะเป็นแบบว่า
ทำไมอ่ะ
เออ
คือน้องมันไม่ค่อยใช้เงิน
จริงเหรอวินทำไมอ่ะ
ใช่ ผมอะไม่ค่อย
น้อง
ไม่รู้ครับไม่รู้จะใช้อะไร
เอาเงินไปเก็บที่ไหนมีที่เก็บยัง
น้องบอกถ้าใช้เยอะแล้ววันนี้จะรวยได้ไงน้องประหยัดมาโดยตลอด
โอ้
จริงเหรอคือเขาไม่ช็อปเลยเหรอ
ไม่ช็อปไม่ช็อปเลย
มีบ้างครับแต่ว่าผมเห็นเขาช็อปเยอะกว่า
คือถ้าเทียบ
ใช่
เขา
จำนวนเนี่ยคนนี้น่าจะถี่กว่า
อ่าใช่เขาต้องมาแต่ละวันว่าเอ้ยวันนี้อยากได้นู่นว่ะมาอีกวันเอ้ยวันนี้อยากได้นี่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของที่เขาอยากได้ตลอด
อืม ไม่เขามีทุกอย่างแล้ว
ไม่ใช่
ผมไม่อยากได้
อ๋อคือเขาครบอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะก็คือช็อปทุกวันไหมถามจริง
อ่า ก็เข้า Lazada บ่อยเหมือนกันครับแบบเข้าไปดูบางทีแบบบางวันไม่ได้อยากไม่ได้รู้ว่าอยากได้อะไรเข้าไปก็ดูว่าเอ๊ะมันส่งอะไรมาให้เราเลือกซื้อ
ใช่ไหม
ใช่มันชอบเลือกมาให้ว่าแบบมีช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจช่วงนี้มีโปรอะไรเด็ดๆอะไรเงี้ยครับ
นะแล้วก็ช็อปแบบติดเป็นนิสัยใช่ไหม
อืม อ่าใช่เราก็เลยเข้าบ่อย
จริงอย่างผมก็เป็นนะโดยเฉพาะพอเทคโนโลยีมาอย่างเงี้ยนะทุกนี้เราช็อปออนไลน์อย่างเดียวนะถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
นะโดยเฉพาะบน Lazada สะดวกและราคาถูกด้วย
อ่า สะดวกรอบนี้นะครับเรามีทั้งคูปองลดเยอะมากมีคูปองส่งฟรีมี cashback 10%ใน LazMall แล้วก็อย่างที่บอกเคล็ดลับของผมนะครับอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ 5 ทุ่ม
ครับ ใช่ครับ ครับ
50กดเก็บสินค้าไว้ก่อนเที่ยงคืนปุ๊บเช็คเอาท์เลยของจะได้ไม่หมดเลยครับ
ครับผมครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับ Lazada 12 12 แกรนด์เซลส่งท้ายปีนะครับเพราะว่าคูปองเนี่ยเขาแจกเยอะจริงๆครับแจกคูปอง 1,212 บาทด้วยใช่ไหมครับทุกเที่ยงนะครับจนถึงวันที่
อ่า ครับ อืม
12 12 12
14
14
12 ถึง 14 3 วันเต็มๆนะฮะ
12 14 12 14ครับผม
นะมีเวลาให้ได้ช็อปกัน